สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำ Honda Civic Dimension นะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 1,700 cc VTEC ตัวท็อปนะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ อัตราการเร่งดีรอบนิ่งนะคะ ขับดีค่ะ สีเต็มนะคะ ได้ไปใช้งานก็ไม่ผิดหวังกันนะคะ คันนี้ราคา 96,000 บาทค่ะ เป็นรถยนต์ปี 02 นะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ทรงหล่อๆค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์เปลี่ยนนิ่มๆครบๆค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ ความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้สบายนะคะ มีแอร์แบ็กค่ะ ระบบเบรกเป็น ABS และมีดิสเบรก4ล้อนะคะ แอร์เย็น มีเพลงฟัง มี USB นะคะ ภายในสวยไม่มีรอยแตกหัก กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้าได้นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ เชื้อเพลิงเป็นเบนซินนะคะ น้ำมันล้วนค่ะคันนี้ ล้อแม็กขอบ 17 ดอกยางก็ยังดี ด้านหลังมีล้ออะไหล่แม่แรงเครื่องมือไว้ครบคันนะคะ เล่มพร้อมโอนค่ะ 96,000 บาทนะคะ ได้ไปใช้งานในสภาพคุ้มๆตามในรูปนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ไปดูรถไปทดลองขับกันได้ที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ อย่าลืมโทรนัดล่วงหน้าอัปเดตสถานะของรถกันก่อนด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ